เหรียญกฐินเหรียญยืนนะครับ รุ่นแรกนะครับของหลวงปู่คีปนะครับกฐินรุ่นแรกและเป็นเหรียญยืนรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่คีปปี 2567 นะครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ วันนี้จะให้เพื่อนรับชมตัวอย่างนะครับเดี๋ยวขึ้น วิดีโอให้ชมนะครับ เป็นเหรียญตัวอย่างก็จะเป็นในชุดกองบุญ 109 ปีนะครับ ชุดนี้นะครับจะบรรจุอยู่ในกล่อง 100 องค์นะครับ ก็จะประกอบด้วยเป็นเนื้ออาราก้า เนื้อมหาชนวนมวลสาร เนื้อทองแดงผิวไฟ ทองแดงมันปู ทองแดงรมดำนะครับ ลุ้น ทองคำหลังเรียบ2เหรียญนะฮะลุ้นหน้ากากทองคำ นะครับ แล้วก็ตะกั่วรองพิมพ์ ลงยา หน้ากากเงิน ตะกรุดทองคำลงยาจีวรหน้ากากทองคำโอ้โหเยอะมาก เป็นชุดกองบุญนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเข้าถึงได้แน่นอนกับรายการนี้นะครับ ก็ สวยแค่ไหนคืนนี้เจอกันราคาเบาๆครับเพื่อนๆจะส่งฟรีครับ